เมนูโปรดใครเอ่ย น้ำพริกจ้า ไม่ว่าจะเป็นนรกปลาย่าง นรกแมงดาปลาย่าง แจ่วบองสุกนัวๆ ตาแดงแมงดาแซ่บๆ เลยค่ะ แจ่วบองของเราก็มีทั้งแบบถุงและแบบกระปุกนะคะ ใครชอบน้ำพริกแซ่บๆ มาทางนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเตรียมจัดส่งค่ะ วันนี้ลังใหญ่ๆ แพ็คใหญ่ๆ เลยนะคะ ลูกค้าก็ออเดอร์อะไรอะ หน่อไม้ดองแล้วก็มะม่วงดองมาด้วยนะจ๊ะ แม่ค้าก็จัดให้เนาะ มะม่วงดองหมดแล้วเด้อ ไม่ต้องสั่งมาอีกเด้อ แล้วก็จะมีแพ็คที่ 2 นะคะ ลังที่ 2 ก็จะเป็นแจ่วบองแบบกระปุกค่ะ แม่ค้าใส่ถุงซีลนะคะ แล้วก็ห่อบับเบิ้ลให้อย่างดีกันแตกกันกระแทกนะจ๊ะ ปลายทางรอรับแซ่บๆ ได้เลย อีกเคสหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนรกนะคะ ปลาย่างแล้วก็แจ่วบองสุกค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกแซ่บๆ เลยนะจ๊ะ สั่งมาก็รอนิดนึงนะคะ แม่ค้าอินดี้จ้า ขอบคุณที่รอได้แล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ จุ๊บๆ จ้า